สวนสุขภาพลัดโพธิ์ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ สวนสาธารณะ ใต้สะพานที่ใหญ่โตอลังการ คือสะพานภูมิพลหนึ่งกับภูมิพลสอง ฝั่งนี้เป็นภูมิพลหนึ่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา จุดหนึ่ง ส่วนฝั่งตรงกันข้ามนี้เป็นภูมิพลสองก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา อีกจุดที่สอง หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมแม่น้ำเจ้าพระยา จึงมีสองจุดก็เพราะตรงนี้มันเป็นโค้งน้ำแล้วก็มีคลองตรงเนี้ยตรงหลังห้องน้ำนี่แหละเรียกว่าคลองลัดโพเชื่อมต่ออยู่ ใครที่ดูแผนที่ก็จะเข้าใจว่าอำเภอพระประแดงนี้แม่น้ำเจ้าพระยามันโค้งครับ